นักเรียนเดี๋ยวเรามาต่อในข้อที่3นะครับแบบฝึกหัดท้ายบทที่13เนาะสำหรับข้อที่3นะครับเขาบอกว่าโพลีเอทิลีนนะ3ชนิดซึ่งมีโครงสร้างดังรูปก็คือ A B และ C สำหรับโจทย์ข้อนี้จะเป็นโพลีเอทิลีนที่มีโครงสร้างพอลิเมอร์ที่แตกต่างกันถ้าเด็กๆดูแบบนี้เนาะ ถ้าเป็นโครงสร้างพอลิเมอร์แบบ C เนี่ยเราจะเรียกว่าโครงสร้างพอลิเมอร์แบบ เส้นอันนี้เราเรียกว่าโครงสร้างพอลิเมอร์แบบเส้นถ้าเป็นพอลิเมอร์ A กับ B จะเป็นโครงสร้างพอลิเมอร์แบบกิ่ง A ก็กิ่งลูก B ก็กิ่งแต่ลักษณะกิ่งของพอลิเมอร์ A กับ B แตกต่างกันลูกถ้าเป็นกิ่งของพอลิเมอร์ A กิ่งค่อนข้างยาวลูกเกะกะ ค่อนข้างเกะกะถ้าเป็นกิ่งของพอลิเมอร์ B เนาะกิ่งค่อนข้างสั้นไม่ได้สร้างความเกะกะมากเมื่อเทียบกับยาวๆตรงนี้ มาดูคำถามก่อนจะได้พิจารณาถูกนะว่าเราควรวิเคราะห์อะไรข้อนี้เขาให้เด็กๆเรียงลำดับความหนาแน่นของโพลีเอทิลีนทั้ง3ชนิดพร้อมอธิบายเหตุผลถ้าพูดถึงความหนาแน่น เราต้องนึกถึงการเอา โครงสร้างพอลิเมอร์เนี่ยแต่ละชนิดเนี่ยมาเรียงชิดติดกันถ้าไหนเรียงชิดติดกันได้ดีแล้วก็เป็นระเบียบมันจะมีความหนาแน่นสูงยกตัวอย่างเช่นโครงสร้างพอลิเมอร์แบบเส้นถ้าเราเอาโครงสร้างพอลิเมอร์แบบเส้นมาเรียงชิดติดกัน แน่นอนว่ามันเรียงชิดติดกันได้ดี เรียงชิดติดกันได้ดีแบบนี้เราเรียกว่ามีความหนาแน่น สูง ถ้าเทียบกัน3พอลิเมอร์เนี่ย C จะมีความหนาแน่นสูงสุดนะ ส่วนโครงสร้างพอลิเมอร์แบบกิ่งนะทั้ง A และ B การเรียงชิดติดกันเนี่ยจะไม่ดี เมื่อเทียบกับ C โอเคไหม แต่ถ้าเทียบระหว่าง A กับ B ก็เรียงชิดติดกันได้แตกต่างกันด้วยนะคุณครูขออธิบาย โครงสร้างพอลิเมอร์แบบกิ่งในพอลิเมอร์ B ก่อนเนาะถ้าเป็นพอลิเมอร์ B เนาะให้เด็กจินตนาการว่าสายโซ่พอลิเมอร์ที่มีกิ่งเล็กๆเนี่ย มาเรียงชิดติดกัน โอเคไหมถ้าเป็นพอลิเมอร์ A สายโซ่มันยาวเห็นไหม สายโซ่มันยาวเกะกะ เกะกะค่อนข้างเกะกะดังนั้นถ้าเทียบระหว่าง A กับ B เนาะ แน่นอนว่าโครงสร้างพอลิเมอร์แบบกิ่งในพอลิเมอร์ B เนี่ยเรียงชิดติดกันได้ดีกว่า A โอเคไหม แต่ทั้งสองก็ยังถือว่ามีความหนาแน่นที่ค่อนข้างต่ำนะเพราะยังถือว่ามีช่องว่างระหว่างสายโซ่พอลิเมอร์อยู่โอเคนะแบบนี้เราเรียกว่าหนาแน่น น้อย แต่ถ้าเป็นของพอลิเมอร์ A เราใช้คำว่าหนาแน่น น้อยที่สุด โอเค ดังนั้นเรียงเลย จงเรียงลำดับความหนาแน่นของพอลิเมอร์เนาะ ความหนาแน่น ของพอลิเมอร์ C มากกว่า B แล้วก็มากกว่า A ตามลำดับ สำหรับเหตุผลเนาะ เด็กๆต้องพูดถึงความสามารถในการจัดเรียงตัวกันเนาะ อันไหนจัดเรียงตัวกันได้ดี เนื่องจากพอลิเมอร์ C มีโครงสร้าง พอลิเมอร์ เป็นเส้นตรง สายโซ่พอลิเมอร์ จึง เรียงชิดติดกัน ได้อย่างเป็นระเบียบ หรือเราจะใช้คำว่าเรียงชิดติดกันได้ดีเนาะ เรียงชิด ติดกันได้ดี จึงทำให้ มีความหนาแน่นสูงสุด ส่วนพอลิเมอร์ B กับ A เนาะ ส่วนพอลิเมอร์ B กับ A มีโครงสร้างแบบกิ่ง โดย พอลิเมอร์ A มีโซ่กิ่ง ที่ยาว และเกะกะ มากกว่า พอลิเมอร์ B จึง จัดเรียงตัว ได้ ห่าง กว่า และมีความหนาแน่นน้อยกว่า พอลิเมอร์ B โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาต่อข้อที่ 4 เลยลูก ข้อที่ 4 บอกว่าเหตุใดฝ้ายซึ่งเป็นเซลลูโลสนะ จึงสามารถดูดซับน้ำได้ดีกว่าโพลีเอทิลีนทะเลฟทาเลตหรือเพชรซึ่งเป็นโพลีเอสเทอร์ลูก เป็นโพลีเอสเทอร์ เด็กๆต้องให้เหตุผลนะ ว่าฝ้ายทำไมดูดซับน้ำได้ดีกว่า โพลีเอทิลีนทะเลฟทาเลตลูกทีนี้มันจะเกี่ยวกับโครงสร้างลูก เนื่องจากโครงสร้างของพอลิเมอร์ในฝ้ายกับโครงสร้างของพอลิเมอร์ที่เป็นโพลีเอทิลีนทะเลฟทาเลตเนี่ยมีลักษณะของหมู่ฟังก์ชันที่แตกต่างกัน หมู่ฟังก์ชันที่แตกต่างกันเนี่ยจะสามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้แตกต่างกันด้วย ทีนี้เรามาดูฝ้ายก่อน เขาบอกฝ้ายเนี่ยมีความเป็นเซลลูโลส ซึ่งเซลลูโลสคุณครูเคยบอกแล้วว่า มันเป็นพอลิเมอร์ธรรมชาติ หน่วยย่อยของเซลลูโลสก็คือกลูโคส ซึ่งกลูโคสจะมีลักษณะโครงสร้างเป็นวงใช่ไหม แล้วก็ไม่ใช่วงกลมเนาะ เหมือนจะเป็นห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยม แล้วก็มีหมู่ฟังก์ชันอันนี้ มีหมู่ฟังก์ชันที่เป็น OH ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นหมู่ฟังก์ชันนี้แหละที่เป็น OH เนี่ยลูก มันสามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้ โอเคนะ เด็กๆไป search กลูโคสเนาะ แล้วเด็กๆจะเห็นว่าหน้าตาของกลูโคสมันมีหมู่ฟังก์ชันที่เป็น OH ค่อนข้างเยอะนะ ดังนั้นเหตุผลตรงนี้แหละที่มันสามารถดูดซับน้ำได้ดี เพราะว่ามันชอบน้ำ โอเคนะ ฝ้าย เป็น เซลลูโลส ซึ่ง ใน สายพอลิเมอร์ มีหมู่ ฟังก์ชัน ไฮดรอกซิลหรือ OH ตรงนี้เนาะ ซึ่งหมู่ฟังก์ชันนี้ สร้าง พันธะไฮโดรเจน กับน้ำได้ ทำให้ สามารถ ดูดซับน้ำลูก ได้ดีกว่า เส้นใย สังเคราะห์ ซึ่งส่วนมาก ทำมาจาก PET หรือ โพลีเอทิลีนทะเลฟทาเลตเนาะซึ่งในโพลีเอทิลีนทะเลฟทาเลตนะ มันจะมี หมู่ฟังก์ชัน เป็นแบบนี้ มันเป็นเอสเทอร์ลูก มันเป็นเอสเทอร์ ซึ่งในสายโซ่พอลิเมอร์ของโพลีเอทิลีนทะเลฟทาเลตนะลูก มันจะมีลักษณะของหมู่ฟังก์ชันนี้ถูกไหมซึ่งหมู่ฟังก์ชันนี้ ที่รักดูนะ หมู่ฟังก์ชันนี้สามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้ก็จริง แต่หมู่ฟังก์ชันนี้ในสายโซ่พอลิเมอร์ของโพลีเอทิลีนทะเลฟทาเลตเนี่ย มันมีหมู่ฟังก์ชันนี้ค่อนข้างน้อย ค่อนข้างน้อย แต่ในสายโซ่พอลิเมอร์ของผ้าฝ้ายหรือฝ้ายเนี่ย มันจะมีหมู่ OH ค่อนข้างเยอะ มันเลยสร้างพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้รอบทิศทาง แล้วก็เยอะมากกว่าเนาะ ดังนั้นไอ้ฝ้ายเนี่ยจึงดูดซับน้ำได้ดีกว่านั่นเอง ข้อ 4 ผ่านไป ทีนี้มาดูข้อ 5 ลูก ข้อ 5 บอกว่า polylactic acid หรือ PLA มีโครงสร้างดังรูป เขาบอกว่าอันนี้จัดเป็น พอลิเมอร์ที่สามารถย่อยสลายนะ ด้วยปฏิกิริยาไฮโดรไลซิส ได้ หมายความว่ามันย่อยสลายด้วยการทำปฏิกิริยากับน้ำได้ เห็นไหม ไฮโดรไลซิส ไฮโดรไลซิสก็คือการย่อยสลายหรือแยกสลายด้วยน้ำนั่นเอง เห็นไหม ดังนั้นถือว่าเป็นพอลิเมอร์ที่ถือว่ารักโลกนะ เพราะมันย่อยสลายง่าย แล้วย่อยด้วยน้ำมาลูก ย่อยด้วยน้ำอ่ะ มันก็ย่อยสลายได้แล้ว ถือว่าเป็นพอลิเมอร์ที่ดีเนาะ ทีนี้เด็กดู 5.1 ค่ะ 5.1 เขาบอกว่าระบุประเภทของ PLA ตามหมู่ฟังก์ชัน พูดง่ายๆคือเขาให้ตอบว่ามันเป็นพอลิเมอร์ ประเภทใด มันเป็นพอลิเมอร์ที่มีความเป็นสารอินทรีย์ประเภทใด ถ้าเด็กๆดูหมู่ฟังก์ชัน หมู่ฟังก์ชันนี้เราเรียกว่าหมู่ฟังก์ชันเอสเทอร์ ดังนั้น PLA เป็นสารประเภทเอสเทอร์ โอเค ทีนี้เขาบอกว่าให้ระบุตำแหน่งของพันธะที่แตกออกเมื่อมีการย่อยสลาย สำหรับโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า มันจะมีการย่อยสลายด้วยน้ำได้ด้วย โอเคไหม น้ำตรงนี้ลูกมันจะเอาอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวของออกซิเจนตรงนี้นะ มาทิ่มตรงคาร์บอนตำแหน่งนี้เลย โอเคไหม แล้วมันก็เลือกที่จะทำลายพันธะตรงนี้ ดังนั้นตำแหน่งที่ครูขีดเส้นสีแดงคือตำแหน่งของพันธะที่มัน จะถูก แตกออกหรือแยกออกจากกันนั่นเอง แล้วก็ได้สารที่มีขนาดเล็กๆเล็กๆโอเคนะ ข้อนี้ง่ายนะครูขอผ่านเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาต่อในข้อที่6กันลูก ข้อที่6จะพูดถึงไฮโดรเจลลูก เขาบอกว่าไฮโดรเจลเป็นพอลิเมอร์ที่บวมน้ำ คำว่าบวมน้ำแสดงว่ามันชอบน้ำ มันดูดซับน้ำได้ค่อนข้างดี แต่มันไม่ละลายในน้ำนะ เขาบอกว่าไฮโดรเจลเนี่ยสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการทำผ้าอ้อมสำเร็จรูป ไม่ว่าจะเป็นผ้าอ้อมเด็ก ผ้าอ้อมคนโตเนาะ นอกจากนั้นยังมาใช้ทำดินวิทยาศาสตร์ มันจะได้กักเก็บน้ำนานๆ ในการปลูกต้นไม้หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ เขาบอกว่าไฮโดรเจลชนิดหนึ่งนะ ได้จากปฏิกิริยาระหว่างแอลกอฮอล์กับโพลีอะคริลิก acid มันมีการกำหนดว่า ไฮโดรเจลเนี่ยเกิดจากการทำปฏิกิริยาระหว่างแอลกอฮอล์กับโพลีอะคริลิก acid โอเคไหม เขาให้โครงสร้างของไฮโดรเจลมาดังนี้ลูก 6.1 เขาบอกว่าไฮโดรเจลนี้เป็นพอลิเมอร์ที่มีโครงสร้างแบบใด ข้อนี้ค่อนข้างง่าย ถ้าเด็กๆดูลักษณะของสายโซ่พอลิเมอร์หลัก แล้วก็จะมีความเป็นกิ่งตรงนี้ที่เชื่อมระหว่างสายโซ่พอลิเมอร์แต่ละอัน ลักษณะโครงสร้างพอลิเมอร์แบบนี้เราเรียกว่าโครงสร้างพอลิเมอร์แบบร่างแห ร่างแห ต่อไปเขาให้เขียนโครงสร้างของแอลกอฮอล์และโพลีอะคริลิก acid ถ้าเด็กๆดูตรงนี้ เด็กๆเห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้น่าจะเป็นโครงสร้างของ แอลกอฮอล์ นี่มีหมู่ฟังก์ชันนี้ แสดงว่า O ตรงนี้เคยเป็น OH ก่อน เป็น OH มาก่อน โอเคไหม แล้ว O ตรงนี้ไปสร้างพันธะกับคาร์บอนตรงนี้ แล้วคาร์บอนตรงนี้ก็ดีดอะไรออกไปสักอย่างเนาะ ก็น่าจะดีด OH ออกไป ดังนั้นเด็กๆเขียนโครงสร้างของแอลกอฮอล์ก่อน นี่โครงสร้างของแอลกอฮอล์คือตรงนี้ สีเหลืองเนาะ C CH2 OH อันนี้คือแอลกอฮอล์ ตอนนี้เราได้โครงสร้างของแอลกอฮอล์แล้วถูกไหมลูก ต่อไปเรามาดูโครงสร้างของโพลีอะคริลิกแอซิดลูก สำหรับโครงสร้างของโพลีอะคริลิกแอซิดจะเป็นส่วนนี้ลูก จะเป็นส่วนนี้ ทำไมครูถึงรู้ว่าตรงนี้เป็นโพลีอะคริลิกแอซิด เพราะว่ามันมีลักษณะเขียนสัญลักษณ์ที่เป็นจุดแบบนี้ การใช้ลักษณะจุดแบบนี้นะ ก็บ่งบอกว่ามันเป็นสายโซ่พอลิเมอร์ได้เช่นเดียวกัน มันเป็นการบอกว่ามันจะมีการต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เป็นสายโซ่ยาวไปเรื่อยๆเนาะ ดังนั้นถ้าหนูดูตรงนี้ หน่วยซ้ำ น่าจะเป็นอันนี้นะ แล้วโซ่ตรงนี้มีเฉพาะคาร์บอนใช่ไหม แสดงว่าน่าจะเป็น พอลิเมอร์แบบเติมที่เกิดจากการแตกพันธะคู่ แสดงว่าก่อนหน้านี้มันเป็นพันธะคู่ตรงนี้ ถูกไหม น่าจะประมาณนี้นะ ครูคิดว่าถ้าเขียนแบบย่อๆเนาะ ก็น่าจะเป็น เขียนแบบนี้ก็ได้ เนี่ย เขียนย่อๆแบบนี้ก็ได้ อันนี้เรียกว่าโพลี อะคริลิก แอซิด น่าจะประมาณนี้เนาะ ต่อไป 6.3 ลูก 6.3 ให้เขียนโครงสร้างของโมโนเมอร์ของโพลีอะคริลิกแอซิด เมื่อกี้ครูลองบอกไปแล้วเนาะว่า มันน่าจะเป็นพอลิเมอร์ แบบเติม มันน่าจะเกิดพอลิเมอร์แบบเติมเนาะ ดังนั้นตัวโมโนเมอร์ตรงนี้ น่าจะมี พันธะคู่ตรงนี้ลูก น่าจะเป็นแบบนี้ แล้วมันก็เกิดปฏิกิริยา การเกิดพอลิเมอร์แบบเติมลูก เด็กๆดูออกใช่ไหม เนี่ยถ้ามันจะกลายเป็นอันเนี้ย มันจะแตกพันธะคู่ตรงเนี้ยลูกแล้วมันก็ไปสร้าง กับมอนอเมอร์ตัวข้างๆยาวไปเรื่อยๆ มันก็จะได้อันนี้เอง โอเค 6.3 ผ่านเนาะ ยังไม่ครบยังไม่ครบเด็กๆครูขอ ตรงนี้เนาะเพิ่ม H ให้มันตัวหนึ่ง เพิ่ม H ให้มันตัวหนึ่งนะ ตรงนี้ครูก็ผิดนะ เด็กๆเพิ่ม H ตรงนี้ตัวหนึ่งเนาะคาร์บอนแขนไม่เพียงพอลูก คาร์บอนต้องมี4แขนเนาะ เพิ่ม H ให้มันตรงนี้ ครูขออภัย เพิ่ม H ตรงนี้นะ ตรงอื่นครบแล้ว ต่อไป 6.4 ลูกระบุประเภทของปฏิกิริยาระหว่างแอลกอฮอล์กับโพลีอะคริลิกแอซิดเนาะ ทีนี้เด็กๆดู ตรงนี้ ดูตรงนี้ลูก ความจริงตรงนี้เป็นหมู่ฟังก์ชัน C พันธะคู่ O กับ OH ถูกไหมแล้วมันก็ทำปฏิกิริยากับ OH ของแอลกอฮอล์ดังนั้นลักษณะถ้ามันเป็นการสร้างพันธะระหว่างหมู่ฟังก์ชันเนาะมันเป็นปฏิกิริยาการเกิด พอลิเมอร์แบบควบแน่นลูก หรือ มันเป็นปฏิกิริยา esterification หรือเป็นปฏิกิริยาการเกิดเอสเทอร์ก็ได้เพราะหมู่ฟังก์ชันตรงนี้ หมู่ฟังก์ชันตรงนี้เรียกว่าเอสเทอร์ลูก ตอบได้2อันเลย แบบควบแน่น ตอบอันนี้ก็ได้เพราะเราเรียนเรื่องพอลิเมอร์อยู่ ถูกไหมหรือ ตอบว่าเป็นปฏิกิริยา esterification แบบนี้ก็ได้ ต่อไป 6.5 6.5 เหตุใดไฮโดรเจลจึงบวมน้ำแต่โพลีอะคริลิกแอซิดที่เป็นสารตั้งต้น ดันละลายน้ำ ถ้าเป็นไฮโดรเจลคำว่าไฮโดรเจลก็คือโครงสร้างใหญ่ๆแบบนี้ ทำไมถึงบวมน้ำถูกไหม แสดงว่ามันชอบน้ำถูกไหมแล้วมันก็สามารถกักเก็บน้ำได้ด้วยทีนี้ เหตุผลแรกที่มันชอบน้ำเลยก็คือมันมีหมู่ฟังก์ชันเห็นไหมลูก นี่ ที่สามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้ แล้วลักษณะโครงสร้างที่เป็นร่างแหแบบนี้มันจะมีช่องว่าง เนี่ย บริเวณเนี้ยลูกมันสามารถกักเก็บน้ำให้อยู่ตรงนี้ได้อันนั้นมันเลยทำให้มันมีความบวมน้ำได้นั่นเองเนาะทีนี้ถ้าจะอธิบายเป็นคำบรรยายเด็กลอกครูเลยนะ คุณครูพูด อาจจะงงนะเด็กๆลอกครูเลยนะ เขาบอกว่าเนื่องจาก ไฮโดรเจล มีหมู่ ฟังก์ชันที่เป็น OH แบบนี้มันจึงเกิด พันธะไฮโดรเจน กับน้ำได้ลูก นอกจากนั้นแล้ว เหตุผลแรกก็คือมันก็ชอบน้ำแล้วนอกจากนั้นยังมีอีกหนึ่งเหตุผลลูกนอกจากนั้น ไฮโดรเจลยังมีโครงสร้าง แบบร่างเห ทำให้ ไฮโดรเจล ไม่ละลายน้ำ แต่ จะอุ้มน้ำ โครงสร้างที่เป็นร่างแหแบบนี้ลูก มันแข็งแรงลูกมันเลยไม่ละลายน้ำมันชอบน้ำนะแต่มันไม่ละลายน้ำเพราะโครงสร้างแบบนี้แข็งแรงแต่การที่มันมีลักษณะโครงสร้างแบบร่างแหเนี่ยมันจะทำให้อุ้มน้ำแทนลูก ส่วนอีกหนึ่งอันที่เขาถามนะว่าทำไมโพลีอะคริลิกแอซิด ถึงละลายน้ำได้นั่นเป็นเพราะว่า มีโครงสร้าง แบบเส้นตรง และมีหมู่ฟังก์ชัน COOH จึงเกิด พันธะ ไฮโดรเจน กับน้ำได้ และ มันไม่มี ส่วนของโครงสร้างที่เป็นร่างแห จึงสามารถละลายน้ำได้ด้วย เด็กๆเดี๋ยวครูทบทวนอีกทีนะ เหตุใดไฮโดรเจลจึงบวมน้ำ ก็คือเหตุผลตรงนี้ 2 บรรทัดแรกนะ ส่วนอีกหนึ่งคำถามเขาถามว่า polyacrylic acid ที่เป็นสารตั้งต้นทำไมถึงละลายน้ำ เพราะว่า polyacrylic acid ก็คือความจริงมันคืออันนี้ลูกทำไมตัวนี้ละลายน้ำ เพราะว่าตัว polyacrylic acid มันมีหมู่ฟังก์ชันที่เป็น COOH ตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้สามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้ โอเคปะ แล้วมันก็มีความมีขั้ว มันเลยละลายน้ำได้นั่นเองเนาะ โอเค ทันไหมลูก ต่อไปมาดูข้อที่ 7 ลูก ข้อที่ 7 บอกว่า โพลีไวนิลแอลกอฮอล์หรือ PVA ซึ่งเป็นส่วนประกอบในกาวน้ำ มีโครงสร้างดังนี้ลูก อันนี้คือ PVA นะ เขาบอกว่าเมื่อเติมสารละลายบอแรก ซึ่งมีส่วนประกอบก็คือบอเรตไอออนนะ อันนี้คือลักษณะสารเคมีที่อยู่ในสารละลายบอแรกเนาะ เขาบอกว่าเมื่อเติมอันนี้ลงไปนะ มันจะได้สลาม ซึ่งสลามเนี่ยจะเป็นพอลิเมอร์ที่มีโครงสร้างดังนี้ อันนี้เรียกว่าสลาม เด็กๆดูคำถามก่อน เขาบอกว่าเหตุใดการเติมสารละลายบอแรกลงในกาวน้ำจึงทำให้กาวน้ำเปลี่ยนเป็นสลามที่มีความแข็งมากขึ้น keyword อยู่ตรงนี้ สลามมีความแข็งมากขึ้น พูดง่ายคือตอนที่เป็นกาวน้ำเนี่ยมันเป็นของเหลว ถูกไหมอยู่ๆเอากาวน้ำตรงนี้มาผสมกับบอแรก บอแรกก็คือ B OH ห้อย 4 แล้วก็มีความติดลบ เด็กๆจะพบว่าตัวบอแรกตรงนี้ เห็นไหม มันไปอยู่ตรงไหนเนี่ย มันไปอยู่ตรงกลาง ดังนั้นเหตุผลที่ทำให้กาวน้ำเปลี่ยนไปเป็นสลาม หลังจากที่เติมบอแรกก็คือบอแรก มันเชื่อมสายโซ่พอลิเมอร์เหล่านี้เป็นโครงผลึกร่างตาข่าย หรือมีโครงสร้างพอลิเมอร์แบบร่างแหนั่นเอง มันก็เลยมีความแข็งแรงนั่นเองเนาะ สำหรับคำอธิบายนะ เด็กๆลอกเลยลูก PVA มีโครงสร้างเป็นเส้นตรง เมื่อใส่บอแรก ที่มีสารเคมีแบบนี้ ลงไปปุ๊บ ทำให้ มีการเชื่อมขวางลูก ระหว่าง สายพอลิเมอร์ และได้พอลิเมอร์ ที่มีโครงสร้าง แบบร่างแห ทีนี้โครงสร้างพอลิเมอร์แบบร่างแหเนี่ยจะได้ในเรื่องของความแข็งแรงลูก มันจึงแข็งขึ้นเมื่อเทียบกับตอนที่เป็นกาวน้ำเนาะ พอลิเมอร์ที่ได้จึงมีความแข็งมากขึ้น ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย